สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนรับ Robux ฟรีนะครับผม ให้เราเนี่ยไปโหลดแอปอันนี้มาครับตามนี้ชื่อตามนี้เลย นะครับผมแล้วก็ให้เรากดเข้าไปในแอปปุ๊บ
ครับ ปกติจันทร์ถึงศุกร์ เดี๋ยวเริ่มปีหน้าเลยนะครับ แต่ว่าปีนี้ปิด2 ทุ่มปีหน้าเนี่ยปิด2 โมงเปิด8โมง เลิก6 โมง ครับ 0800 ถึง 800 สำหรับวันที่2เป็นต้นไป
นะครับแล้ว ใครแบบใช้เน็ต ไม่ได้ใช้เน็ตบ้านใช้เน็ตที่อยู่เนี้ยแนะนำนะ
จันทร์เสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์เปิด 0900 ถึง
จะก็ใช้หนึ่ง
1500 9 โมงถึงบ่าย 3ครับผม
นะครับผม ถ้าจะเข้าเนี่ยประมาณ1 นาที 1 นาทีไม่ได้ก็50ครับประมาณนั้น นะครับผมอ่ะ
ฉินแน่อ่ะบอไม่เตรียม
รับสมัครเลยโพสต์ไปเรื่อย
พี่เจเราจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหน
แล้วคะเนี่ย
รับมอบสายขนส่งแต่ไม่ได้เตรียม
ผมก็จะมาสอนอย่างแรกเลยคือให้เราเนี่ยมาที่
รับมอบสายขนส่ง
กดรูปโปรไฟล์ตรงนี้
ใช่แต่ไม่ได้เตรียมนำจ่ายเลย
นี่กดรูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับผมกดรูปโปรไฟล์ตรงนี้
ของใคร
พอรัก
กดรูปโปรไฟล์ตรงนี้
วันที่เท่าไหร่
เมื่อวานไอ้วันที่25
กดรูปโปรไฟล์ ตรงนี้นะครับผม
มันเป็นอะไรอ่ะ
กดรูปโปรไฟล์ตรงนี้อย่างเงี้ย
เปิดดูดิที่มันส่งมามันเป็นถุงอะไร
กดรูปโปรไฟล์ตรงนี้เสร็จปุ๊บ
มันเป็นถุงอะไร
เนี่ยมันขึ้นอย่างนี้อย่างเดียวเลย
ไหนเปิดดูถุงดิแกทำงานขาเข้าเนี่ย อันนี้นี่ดูนี่ดิ นี่
กดการตั้งค่านะครับผมแล้วก็
ถุงอะไรอ่ะ
เปลี่ยน
หอนปน
เอา
อยู่ผมหอนอดิ
เอาแล้วทำไมเขาไม่เตรียมล่ะ เขาเอาไปแล้วแล้วเขาทำไมต้องเตรียมเขาไม่เตรียมเขาเปิดถุงเลยแบบนั้นเหรอ
นี่ใครตามมา
พี่แดง
ฮะ
อาแดงตาม
ก็ถุงหอนอ
แล้วเขาเตรียมกันหรือยังอ่ะเนี่ยที่รักไม่อยากรับถุงให้ต่อไปหอนปนมารับถุงกันเราเองแล้วกัน เพราะว่าถ้าหอรอผออะไรแบบรักทำเองเปิดเองไงพอหอนปนพอเขาเอาไปไม่เปิดถุงไม่ทำอะไรเลยทีนี้วุ่นวาย
อันนี้ก็ผมเป็นชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพิ่งมาเชื่อมต่อกด Roblox ไป ชื่อ Roblox ที่ผมใช้ก็คือ 6 TT LLTT กดไปเลย
ไปไหนปีใหม่
กดถัดไป ใช่แล้วก็
ฮะ
ฉันก็ใช่
อะไร
นี่ครับยืนยัน
เขาเข้าบ้านในกล้วยได้
โอเค ขอให้อาจารย์
ไม่หรอกไม่จะถามพี่หาเรื่องกินไปนั่นแหละ พี่ไม่อยากเข้ามาข้างในไง
นี่คือเรื่องการทำตัวเนี่ยผม ทำไม่ค่อยได้นะครับทำไม่เป็น อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร
เอาไปเถอะเราไม่เคยทำ
อืม ตรงนี้มีกี่ชิ้นอ่ะ แปด
โอเค ไม่ใช่ อันนี้คือผมไม่แน่ใจนะ ว่ามันทำยังไงเดี๋ยวผมค่อยมาสอนนะครับผม
นี่ทำไมที่หน้าแดงเหมือนนั้นอ่ะ
ผมก็จะมาสอนวิธีการให้
ไปโดนอะไรมา
นี่เห็นไหมผมทำอะไรดูนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูนี่นะท่านผู้ชม ทุกคนท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยไอ้ตรงเป็นคล้ายๆ Robux แต่ไม่ใช่ Robux ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมอะถ้าจะหาได้นะ สมมติท่านผู้ชมคิดว่าโหลดเกมมาต้องทำภารกิจอะไรใช่ไหมง่ายมากเลยท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมอาจจะขี้เกียจนิดนึงก็คือให้เราล่ะ มาตรงนี้นะครับผม กดมาตรงนี้วงล้อนะครับผม วงล้อปุ๊บแล้วก็ ท่านผู้ชมเนี่ยอยากแบบ นั้นอะท่านผู้ชมแบบ อยากแบบ ได้ฟรีก็ได้ Robux ให้เราจะมาวงล้อปุ๊บ แต่มันแค่พอเราแลกปุ๊บ มันจะไม่ใช่สมมติผมแลกมา1,000โอ้ผมมี Robux แล้วผมแลกออกมันไม่ใช่ครับไม่ใช่แล้วก็ให้เรากดไปที่โทรศัพท์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดไปที่ อะไรรู้ไหมกดไปที่ตรงนี้นะครับกดตรงนี้ แล้วผมกดตรงนี้ปุ๊บนี่เห็นไหม ดูตรงนี้100 Robux เท่ากับ1 Robux แสดงว่าเราต้องเก็บ สมมติถ้าท่านผู้ชมอยากแลกสัก10,000ใช่ไหม10000 10,000แล้วต้องมี1 ล้าน โรบิ้งนะผม1 ล้านโรบิ้ง นะครับ แล้วเนี่ยถามจริงว่าถ้า1 ล้านรูบี้ ถ้ามันจะเก็บเนี่ยมันเก็บยากไหมใช้ประมาณ2 เดือนนะครับ2 เดือน 2 เดือนกว่า ไอ้คือผมยังไม่เคยได้นะครับผมยังไม่เล่นหรอกครับ บอกที บางทีเนี่ย นี่ เราก็แค่ทางนี้ทางนี้ปึ๊บ ละ คือเราอิน7 วันเราจะได้พวกนี้ด้วยครับ อันนี้ก็คือเรื่องว่าโปรไฟล์แก้ไข นะครับมันจะมีหลายบทนะครับหลายบทมาก ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้ Robux แบบทางนี้นะครับ แค่นี้ครับบ๊ายบาย